รีวิวเช่ารถสองแถวเที่ยวเกาะกูดหนึ่งวัน มีเวลา แปด ชั่วโมงไปไหนดี
เริ่มต้นที่แรกอ่าวตะเภา
หาดนี้ทะเลสวยน้ำใสสุดแสงดีมากๆ
แสง
ถ่ายรูปออกมาคือดีไม่ไหวเดินมาอีกนิดจะเจอหน้าหาดเดียวกันแต่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันรู้สึกเหมือนได้มาเที่ยวตั้งสองหาดหาดที่สองต่อเลย
เดิน รู้ ไป
ใครมาเกาะกูดต้องลองมาอ่าวน้อยเช็คอินสุดฮิตมีศาลากลางทะเลที่ลายล้อมไปด้วยน้ำทะเลสีเขียวมรกต
จุด มี
แวะพักเหนื่อยกันที่แมงโกบคาเฟ่ คาเฟ่ริมคลองเจ้ากาแฟชมวิวเพลินๆ
จิบ
แล้วที่นี่ยังมีเรือคายักให้พายชมวิวอีกด้วยกินขนมอร่อยๆ
มาพัก
แถมได้เที่ยวไปในตัว มาคลองเจ้าแล้วก็ต้องไปน้ำตกคลองเจ้าต่อ บอกเลยว่าที่นี่ห้ามพลาดเด็ดขาด เดินเข้ามานิดหน่อยก็จะเจอน้ำตกสวยๆ ตั้งอยู่กลางป่าบรรยากาศดีน้ำเย็นสุดๆ
บรร
เอาไปเลยสิหลังจากเที่ยวเหนื่อยๆ
หลัง
ต้องแวะทานอาหารที่ร้านนุชเหลืองร้านนี้อาหารทะเลสดและอร่อยมากๆใครไม่รู้จะไปร้านไหนแนะนำให้มาลองร้านนี้อร่อยแถมรอไม่นานด้วยนะ
ร้าน ค่ะ อ
ปิดจบวันด้วยหาดบางเบ้ายอดฮิตที่ใครๆก็มา
หาด
พอที่นี่บรรยากาศดีแล้วก็น้ำใสสุดๆ ส่วนใครที่อยากเก็บที่ต่างๆตาม สามารถเซฟคลิปนี้แล้วแจ้งชื่อสถานที่ให้พี่คนขับได้เลย การเช่ารถสองแถวรายวันนอกจากจะประหยัดเพราะสามารถหารกับเพื่อนได้หลายคนแล้วสามารถไปเที่ยวที่ที่ต่างๆได้หลายที่พี่คนขับชำนาญเส้นทาง
ยัง ที่
แถมยังเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนทำคอนเทนต์ได้อีกด้วย ใครสนใจเช่ารถสองแถวเกาะกูดติดต่อ Seudamgo ได้เลย